อยากเป็นนักเขียนกับ Rakniyai เริ่มต้นง่ายๆ ดังนี้ค่ะ คลิกที่ฉันที่แถบเมนูด้านล่าง เพื่อเข้าสู่หน้าแดชบอร์ด จากนั้นคลิกที่เมนู งานเขียน และคลิกที่สร้างงานเขียน โหมดการเขียนแบบหลายตอนค่ะ ขั้นตอนแรก อัปโหลดปกนิยาย จะเลือกจากเครื่องหรือ Google Drive ก็ได้ค่ะ ระบบเรามีตัวช่วย Cropper ปรับขนาดรูปให้ได้สัดส่วน สอง ต่อ สาม พอดี ไม่ต้องพึ่งโปรแกรมอื่นค่ะ จากนั้นใส่ชื่อเรื่องและคำโปรยให้โดนใจ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คำค่ะ คำโปรยนี้จะนำไปสร้างเป็นเสียงบรรยายวิดีโอสั้นด้วยค่ะ จากนั้นเลือกหมวดหมู่ แล้วก็ใส่แท็กที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ลูกน้ำคั่นให้ครบถ้วนนะคะ ในส่วนเรื่องย่อสามารถปรับแต่งได้หลากหลายค่ะ เช่น การปรับรูปแบบตัวอักษร การเพิ่มอีโมจิ และเพิ่มภาพจากคลังภาพเคลื่อนไหวค่ะ มาที่ส่วนเนื้อหา ถ้าอยากเพิ่มหลาย ๆ ตอน ก็กดปุ่ม บวกเพิ่มตอนใหม่ที่ด้านล่างได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ แต่ละตอนสามารถตั้งชื่อและใส่ราคาได้ค่ะ และเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น แค่คลิกไอคอนนำเข้าไฟล์ในแถบเครื่องมือ ก็ดึงเนื้อหาจากไฟล์ text ในเครื่อง หรือ Google Drive มาใส่ใน Editor ของตอนนั้นๆ ได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้ถ้าต้องการลบเนื้อหาเพื่อเริ่มเขียนใหม่ ก็มีปุ่มเคลียร์ให้กดได้สะดวกสะดวก หรือถ้าอยากเขียนแบบเต็มจอ ก็มีปุ่ม Full Screen ให้ใช้งานด้วยนะคะ ตรงตั้งค่าเผยแพร่ ถ้าเลือกสถานะเป็นเผยแพร่ จะมีฟังก์ชันพิเศษให้เปิดใช้งาน เพื่อช่วยโปรโมทนิยายค่ะ ระบบจะช่วยนำคำโปรยไปสร้างเป็นวิดีโอสั้น แล้วโพสต์ลง Facebook Reels และ YouTube Shorts ของ Rakniyai Official ให้อัตโนมัติค่ะ เลือกเปิดช่องทางใดช่องทางหนึ่ง หรือจะเลือกทั้งสองทางเลยก็ได้ค่ะ จะได้ช่วยให้ผลงานเข้าถึงนักอ่านได้มากขึ้นค่ะ พอใส่ข้อมูลครบแล้วให้กดปุ่ม บันทึกทั้งหมด แค่นี้นิยายของคุณก็พร้อมส่งถึงมือนักอ่านแล้วค่ะ